กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะ วันนี้วันที่ 8 ของเดือนมกราคม 2023 ก็อยู่ กับภายใต้ รวมผลงานของแบรนด์ Mr. Humus เรานะคะ ก็น้ำอ้อยจะ วันนี้ก็คือที่ตั้งใจก็คือพอดีว่ามี กลุ่มของเกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวเนี่ยโทรเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็น้ำอ้อยขอ มาเอาเคสของปลูกข้าวให้ดูนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างของ คุณต้นแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือข้าวเป็นนาข้าวนาปรังด้วยนะคะ ก็คุณต้นได้ส่ง ได้ส่งมาให้เราดูนะคะ อันนี้วันก่อนที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องอะโวคาโดนะคะ ถ้าเกิดใครมา เจอคลิปของน้ำอ้อยใหม่นะคะ เป็น YouTube ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำดินนะคะ เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องการทำดิน ถ้าดินเราดีเนี่ยดินดีเนี่ยมันได้ทุกอย่างนะคะ เราถือว่าถ้าดินดีแล้ว เราชนะทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นในส่วนของภายใต้แบรนด์ Mr. Humus เราเนี่ยค่ะ เราก็จะเน้นในเรื่องของการ ทำดินนะคะ การทำดินให้ดีนั่นเอง ถ้าดินดีแล้วคือทุกอย่างมันจะ ดีไปด้วยกันหมดนะคะ เพราะภายใต้แบรนด์ Mr. Humus นะคะน้ำอ้อยก็จะอยู่ดูแลในภายใต้แบรนด์เรา แบรนด์เราก็จะเป็นตัวนี้นะคะ โอ้โหนะ ก็อภัยให้ด้วยนะคะ กล้องนะ ก็แบรนด์ Mr. Humus เราก็จะเป็นตัวการ์ตูนนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรวมผลงานของแบรนด์ Mr. Humus เรา ทีนี้น้ำอ้อยขอหยิบยกเรื่องของข้าวนะคะ คุณต้นเนี่ยอยู่คลอง5นะคะ ก็ทำข้าวทั้งนาปีและนาปรัง แต่ว่าที่ปทุมธานีที่คลอง5เนี่ย ด้วยความที่ คุณต้นเนี่ยมีน้ำพร้อมนะคะ ก็คุณต้นส่งมาให้ดูตั้งแต่ตอนที่เป็นต้นกล้าเลยล่ะค่ะ ที่เราเคยออก YouTube ไปเนาะในส่วนของข้าวก็จะเป็นของคุณต้น ซึ่ง คุณต้นจะเจอปัญหาในเรื่องของดินเหนียว ดินมันไม่ดีค่ะ แล้วก็ผลผลิตข้าวไม่มันได้น้อยนะคะ ได้ไม่ค่อยได้ แล้วก็จะเจอปัญหาพวก <coughs> ขอโทษนะคะ โรคแมลงด้วยนะคะอันนี้ดูว่า ล่าสุดเลยที่คุณต้นส่งมาวันที่ 6 ของเดือนมกราคม 2566 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ต้นข้าวของคุณต้นเนี่ย นะคะ สวยมากนะคะ ก็เป็นเม็ดอ้วนปังเลยนะคะ อ้วนเนี่ยซูมเข้ามาดูนะคะ หวังว่าคุณต้นคงจะถ่ายรูปมาให้เราดู อันนี้ก็คือข้าวกำลังติดรวงนะคะ เพราะว่าจากที่ดูเนี่ยเกสรยังสลัดไม่หมดเลยนะคะ <coughs> ในช่วงนี้ของการทำข้าวเนี่ย เราไม่ควรเอาอะไรไปพ่นเขาแล้วนะคะ ก็คือถ้าข้าวเขากำลัง ติดรวงแล้วก็มีเกสรด้วยเนี่ย เราต้องปล่อยให้เขาผสมเกสรเต็มที่ แต่ว่านี่คือข้าวมาแล้วไง นะ คุณผู้ชมเม็ดสวยมากนะคะ แล้วก็ใบข้าวนี่เขียวกอก็พุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยเยอะมากเลย รอบเนี่ย นะคะ ได้ข้าวเยอะเนี่ยกอหนึ่ง ไม่รู้คุณต้นปลูกแบบไหนเนาะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวก็ สภาพข้าวกำลังพุ่งเลยนะคะกำลังมาเนี่ยกำลังมายังไม่สลัด <coughs> สลัดเกสรยังไม่หมดเลย เนี่ย อันนี้ที่ปทุมคลอง5นะคะ ข้าวก็ เต็มเลย นี่ โอ้ข้าวสวยมากค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว ลองอ่านดูว่าคุณต้นว่ายังไงบ้าง ข้าว 80 วันนะคะ ออกรวง 80 วัน 80 วันนี่ 30 60 นะคะ 90 ก็ 2 เดือนกว่า ยังไม่ถึง 3 เดือนดีนะคะ ข้าว 80 วันออกรวงแล้ว 90% คุณต้นนะคะ นาข้าวของ 5 รวงข้าวใหญ่ ไม่เคยฉีดยาฆ่า ไม่เคยฉีดยาเชื้อรา และยาฆ่าแมลงเลยโอ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวนะคะ ยังไม่เคยฉีดนะคะ ไม่เคยฉีดยา ฆ่าแมลงเลยนะคะ ไม่เคยฉีดยาฆ่าเชื้อราอะไรเลย ไม่เคยไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย หว่านฮิวมัส2รอบนะคะ ก็คือตอนเตรียมดิตอนเตรียมเทือก แล้วก็รับท้อง เรารวมประมาณ 3.5 กระสอบต่อไร่ค่ะ บางคนก็ใช้2กระสอบ บางคนก็ใช้4นะคะ ของเราบรรจุน้ำหนัก 25 กิโลนะคะ ก็ต่อไร่ปุ๋ยเคมี4กระสอบในพื้นที่ 11 ไร่นะท่านผู้ชมลืมนะคะเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นข้าวนาปีนะคะ ข้าวนาปีหรือข้าวนาปรัง อ๋อทำข้าวนาปีหรือนาปรัง อ๋อมีคนถามในไลน์กลุ่มนะคะ ก็ พี่ก็บอกว่าเป็นนาปรังนะคะ นี่น่าจะเป็นนาปรังเนาะ เพราะว่าเขามีน้ำ ข้าวสวยมากขอคำแนะนำด้วยครับ พวกข้าวนาปรังครับ ผมอยู่ปทุมธานีน้ำสะดวกทั้งปีก็เลยทำได้ทั้งปีนะคะ ก็1ไร่ควรใช้4สอบอย่างที่บอกนะคะ บางคนก็ใช้4บางคนก็ใช้2แต่ว่า ของพี่ต้นของคุณต้นนี่ใช้อยู่3กระสอบครึ่งไม่ถึง <laughs> จะ4หรือไม่4นะคุณต้น <laughs> ท่านจะแบบว่าพอละอะไรเงี้ยพอดีนะ คือรอบที่1ทำเทือกนะคะ โอ้พี่เขาจะมีสูตรของเขานะคุณต้นก็จะมีสูตรของเขาก่อนหว่านอ๋อก็คือให้หมักย่อยต่อซังฟางข้าวด้วยจุลินทรีย์ก่อนนะคะประมาณ15วันแล้วหว่านฮิวมัสลงไปนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ช่วงข้าวเริ่มตั้งท้องกลม ครับส่วนทางใบก็คือที่จริงแล้วบางคนก็คือแบบเราไม่ต้องใส่หลายรอบก็ได้นะคะบางคนที่ไม่อยากเจอต้นทุนสูงแล้วไปจ้างเขาเงี้ยนะไม่ได้ทำด้วยตัวเองเนี่ยไม่แนะให้ลงทีเดียวไปเลยนะคะก็คือ4กระสอบเลยไม่งั้นก็2กระสอบร่วมกับเคมีเนาะ ก็ใส่ไปเลยทีเดียวไม่ต้องเหนื่อยนะคะเพราะว่าของเรานี่ไม่ต้องกลัวมันจะไปไหนค่ะมันก็จะอยู่ใน นาเรานั่นแหละค่ะแล้วก็ยิ่งใส่มันก็ยิ่งทำให้การสะสมธาตุอาหารเนี่ยมันจะทำงานได้ดีมากขึ้นดินก็ดี ดีนานด้วยนะคะคือใส่ไปแล้วก็พร้อมปลูกอะของเราพร้อมปลูกได้เลยไม่ต้องรอ แต่บางคนก็แล้วแต่บางคนเขาก็เคยชินกับการทำสูตรแต่ละนา <coughs> แต่ละที่ของแต่ละเจ้านะคะ เขาบอกว่าอ๋อก็คือทำสองเขาใส่2รอบรอบที่1ทำเทือกรอบที่2คือรับรวงก็คือใส่2รอบอันนี้หมายถึงว่าคนที่ถามไปเนาะ แต่ที่จริงแล้วม้อยบอกเนี่ยว่าใส่ทีเดียวไปเลยก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่เปลืองต้นทุนนะคะ รอบที่2คือรับท้องครับ สังเกตจากต้นข้าวแล้วก็เปลี่ยนจากแบนมาเป็นกลมคือต้นมันจากแบนๆแล้วก็มาเป็นต้นกลม ส่วนรับรวงคงใช้การ ฉีดทางใบครับ อ๋อเขาใช้อะมิโนด้วยได้ใช้น้ำตาลและอะมิโนด้วยแต่ว่าน้ำอ้อยอยากจะบอกว่าของเราเนี่ยเราใส่ ของเราในภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิมัสเรามีอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ในการวิธีในการ หมักเนี่ยเราใช้น้ำตาลทรายแดงทั้งหมดเลยนะคะเราใช้ของที่คุณภาพสูงมากแล้วก็ เขาสามารถที่จะเป็น ส่งน้ำตาลทางด่วนได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกกรดอะมิโนอย่างเงี้ยบางคนที่ยังไม่ได้ซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเรามีอยู่ในนั้นครบหมดแล้วนะคะของเราเนี่ยจะเป็นตระกูลของ แลคโตโบซิลัสไบซิลัส <laughs> เรียกผิดเรียกถูกก็ขอโทษด้วยนะคะก็คือยาคูนั่นแหละค่ะหรือนมเปรี้ยวนะคะเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อมาเสียดายตังค์นะคะแล้วก็พวกน้ำตาลทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะกรดอะมิโนเรามีอยู่แล้วเรามีอยู่ในนั้นหมดแล้วนะคะ พี่เขาถามยี่ห้ออะไรอะไรเนี่ยเขาตอบกันในหลายๆกลุ่มนะคะก็มีพี่ๆอันนี้เขามีประสบการณ์แต่ว่าด้วยความที่คือน้ำอ้อยใส่ไปหมดแล้วค่ะอยากจะบอกว่าไม่ต้องซื้อมาใส่ให้เปลืองกระตังนะคะก็ไม่ได้บอกในไลน์เนาะบางทีคือเขาใส่ไปแล้วไง ของคุณต้นใส่ไปแล้วแต่อยากจะบอกว่าของเรามีแล้วข้างในนะคะ3ไร่ของผม ได้ไหมครับ2ตันอ๋อเขาบอกว่าคนที่เขาถามเนี่ยเขาบอกว่าของเขาทำข้าวอยู่3ไร่เขาได้2ตัน นี่ก็ถามกันเรื่องเม็ดพันธุ์แหละนะคะ เม็ดพันธุ์ซื้อที่ไหนยังไงคุณต้นก็บอกว่า เขาซื้อมา25กิโล 1,200 บาท ใช้2กิโลต่อ10ไร่นะคะ ทีนี้อัตราการหว่านไม่แน่นอนครับถ้าดินอุดมสมบูรณ์มากหว่าน 12-15 กิโลก็แตกกอแน่นแล้ว บ้านผมทำนาปีละ3ครั้งโอ้โหเป็นบุญเนาะบุญจังเลยน้ำดีอ่ะเนี่ยค่ะถึงบอกว่าน้ำคือหัวใจหลักเลยถ้าน้ำดีแล้วมันทำอะไรก็ได้หมดล่ะค่ะ ไม่ได้หยุดจึงต้องหว่านหนาครับ25กิโลถึง30กิโลต่อไร่ครับ ผมจะสั่งได้ทางไหนนี่ที่เขาก็แนะนำนะ Lazada ผมขออัตราในการ พ่นน้ำต่อ20ลิตรใช้กี่ซีซีครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนเขาเนาะ ข้าวจะได้ไม่ไหม้ครับ <coughs> ที่จริงของเราก็จะมีนะคะในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราที่จริงเราก็ใส่ ลงไปในกระสอบอยู่แล้วของเราเนี่ยจะส่งให้กินทางล่างแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยที่ต้องการใช้ทางฮอร์โมนของน้ำอ้อยก็จะมีตัวฮอร์โมนนะคะเราใช้ประมาณ3ซีซีขึ้นไปไต่ระดับจากต้นกล้านะคะเราปลูกได้ประมาณสักอาทิตย์เราก็พ่น3ซีซีต่อน้ำ20ลิตรอันนี้พูดถึงตัวฮอร์โมนนะคะ ก็เอาผสมน้ำฉีดได้เลยบางคนใช้2ทางไง ใส่ทางล่างด้วยแล้วก็พ่นข้างบนด้วยนะคะ ก็จะใช้กันอยู่ตั้งแต่3ซีซีจนถึง7ซีซีนะคะพอข้าวสลัดเกสรหมดแล้วเนี่ยข้าวเต็มเม็ดแล้ว แล้วก็สามารถฉีดได้เลยที่นั้นก็ประมาณ5 6 7ซีซีก็ได้เลยค่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าของคุณต้นเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนนะคะบางคนก็จะสั่งฮอร์โมนของน้ำอ้อยไปด้วยเนาะก็ใส่ไปแต่ที่จริงน้ำอ้อยใส่ลงไปในกระสอบแล้ว ให้กินทางรากแต่บางคนเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเขาก็จะไปผสม นะคะ หันหัวฉีด เฉียงขึ้นบน ครับลักษณะเหมือน ใช้โดรนอ๋อแต่ว่า ก็คงจะประมาณนั้นนะคะเขาคงจะแต่ที่จริงแล้ว ในการฉีดข้าว มันก็เนาะเราบางคนก็ใช้โดรนฉีดบางคนก็ สะบัดเอาตั้งแต่รากนะคะบางคนปลูกเป็นกอนะก็จะบริหารจัดการง่าย แต่อันนี้ก็เหมือนกอเนาะของคุณต้นก็เหมือนกอนะ อันนี้สารจับใบไม่ต้องใช้ถูกต้องค่ะฮอร์โมนเรานี่ไม่ต้องใช้สารจับใบไม่ต้องใช้ฮอร์โมนตัวอื่นมาช่วยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของทุเรียน ก็ ในส่วนของคุณต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณต้นด้วยนะคะที่อุตส่าห์ ให้ ให้รูปแล้วก็ให้ความรู้ในนี้พี่ต้นอยู่คลอง5ก็ปัญหาก็อย่างที่บอกค่ะหลักๆก็คือดิน ไม่ดีนะคะก็คือนาเนี่ยแหละ <laughs> มันเหนียวยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเหนียวแบบมันล็อกอะค่ะมันล็อกรากแล้วก็ ข้าวแตกกอไม่ดีนะคะแล้วก็ผลผลิตได้น้อยแล้วก็เจอพวกโรคแมลงก็เยอะที่แล้วมาที่คุณต้นโทรมาบ่นนะคะแล้วก็ที่หลักๆเลยคือดินไม่ดีแหละ เราก็ไม่รู้ว่าดินไม่ดีคืออะไรเพราะว่าปกติแล้วคำว่าดินเหนียวปลูกข้าวนี่น้ำมันก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเขาบอกมันไม่ใช่อ่ะคุณอ้อยประสบการณ์ที่คุณต้นใช้อ่ะนะคะคุณต้นก็น่ารักมากเพราะว่าตอนที่คุณต้นใช้ไปบอกว่า คุณต้นก็โทรมาบอกน้ำอ้อยว่า คุณอ้อยไหนคุณอ้อยบอกว่า มันใช้เวลาเท่าไหร่นะเป็น15วัน7วัน15วันผมเนี่ยใช้ไปแค่ไม่กี่วันเนี่ยรู้เรื่องเลยก็บอกว่า ก็ให้พี่ต้นลองเพราะว่าตอนที่ให้คุณต้นลองเนี่ยก็คือ เราบอกว่าพี่ต้นยังไม่ต้องสั่งไปเยอะเพราะว่าบางทีคือตอนนั้นนะคุณต้นเขาก็บอกว่าเนี่ยพอดีว่าผมก็ ไป เหมือนว่าคุณต้นอะไปขอซื้อนะคะ นี่เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปขอซื้อนะคะไปขอซื้อจากคลองสามนะคะจากพี่แก้วตอนนั้นเราถวายที่วัดด้วยแล้วก็พี่แก้วก็ซื้อไปด้วยแล้วคุณต้นไปได้มาจากพี่แก้วก็บอกว่า คุณอ้อยเนี่ยเราเอาไปลองไม่รู้จะลองยังไงเพราะว่าซื้อพี่เขาไม่ขายเขาให้มาประมาณ5กระสอบให้เลยนะพี่แก้วใจดีมาก <coughs> ทีนี้คุณต้นก็เลยบอกว่างั้นน้องอ้อยบอกว่าอย่างนี้ <coughs> เอาไปใส่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ใส่ประมาณสัก1ขันน้ำนะคะหรือว่า5ขันน้ำในบริเวณที่เป็นนาใกล้ๆบ้านเราจะได้สังเกต ได้ชัดเจนว่ามันแก้ปัญหาดินให้กับคุณต้นได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยสั่งเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลนะบางทีเราไม่รู้อ่ะ แล้วเราก็สั่งมาเยอะก็จะไม่รู้เรื่องของน้ำอ้อยเนี่ย ของเราเนี่ย เรามีลูกค้าอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ใช่ปัญหาแต่ขอให้รู้อย่างเดียวว่าต้องใช้ได้ผลอะไรเงี้ยค่ะ นี้คุณต้นเขาก็เลยลองใกล้บ้านพอลองใกล้บ้านปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็คือโอ้โห นะคะนาบอกว่าดินมันเปลี่ยนแบบคุณน้อยมันเปลี่ยนชัดเจนมากอะคือแค่5วันเองก็ต้องถามว่า5วันคืออะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าดินเนี่ยน้ำนี่ใสลงเลยน้ำนี่ใสแล้วก็เกิดเลนขึ้นเลยนะคะจากที่เขาไม่ค่อยมีเลนแล้วที่สำคัญคือดินเขาแบบกลายเป็นดินดำอ่ะเขาบอกว่าดินเหนียวเนี่ยมันดำแบบดำเหมือนนาข้าวต้องการนั่นแหละค่ะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือ ไอ้ตรงที่เป็นใบข้าวอะค่ะมันเขียวส่งมาเลยนะคะแล้วก็รัดเร็วด้วยนะคะอันนี้คือ9เท่าไหร่นะ80วันข้าว80วันเขาบอกว่าได้ผลเกินคาดนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต้นนะคะที่อันนี้ก็ถ่ายมาทั้งผืนเลยก็เหลืองนะคะใบเนี่ยบางทีของเรานี่เก็บผลผลิตนะบางทีเราเกี่ยวข้าวที่ใบยังเขียวอยู่เลยนะคะซึ่งแต่ต้องเป็นสูตรเราเท่านั้นนะเพราะว่าในตัวฮิวมัสเองตัวเดียวเนี่ย ไม่มีไนโตรเจนตัวหน้านะคะแต่ว่าของเราเนี่ยเราก็จะเสริมเอาแต่บางคนก็ไม่ใส่เคมีเลยอันนี้บางคนก็ปลูกแบบไม่ใส่เคมีก็ใส่ของเรา 100% เลยก็1ไร่เขาจะใช้กันอยู่4กระสอบก็ไม่ร่วมเคมีแต่ถ้าคนที่ร่วมเคมีก็จะใช้อยู่ประมาณ2กระสอบนะคะสิ่งที่สำคัญคือบางคนนี่บอกว่าคุณอ้อยไม่ต้องใส่เลยอะ4600เนี่ยแทบไม่ เราไม่ใส่เลยนะคะ เนี่ยข้าวก็จะเหลืองงามมากนะ แล้วก็ เม็ดข้าวก็สมบูรณ์นะคะแต่ละกอนี่ถือว่าได้ข้าวเยอะนะ ว่าได้ข้าวเยอะมากเนี่ยค่ะ รวงเขาอะ รวงใหญ่ ข้าวสวยมากแล้วก็ เนี่ยสมบูรณ์มากเลยไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าเวลาที่เขาเป็นรวงแล้วเยอะอะมันจะขนาดไหน เพราะเนี่ยเยอะมาก นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะตรงนี้ก็สามารถโทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้เลยนะคะแล้วก็ โทรมาคุยกันได้เลยก็082นะคะ564 4999นะคะก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือพูดคุยว่าดินเราเป็นแบบไหนเราเจอปัญหาแบบไหนบ้างเห็นว่าค่ะใบข้าวนี่จะสวยมากเลยนะคะเราแทบไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยเนี่ย ดูใบข้าวเนี่ยสวยมากนะนี่ก็สูตรของพี่เขานะเขาก็ผสมอะมิโนด้วยเนี่ยใช่ไหม พ่นอะมิโนด้วยแต่น้ำอ้อยก็จะบอกว่าในกระสอบเราก็มีนะคะในอะมิโนอ่ะ พวกอะมิโนพวกน้ำตาลนี่ก็เยอะอยู่แล้วเนี่ยใบก็จะเขียวหนาใบใหญ่มากนะคะเขียวแต่เขียวเราน่ะจะไม่เขียวเหมือนเคมีนะเขียวเราจะเขียวโปร่งเพราะว่าถ้าบางทีเราเขียวจัดเกินเนี่ยมันจะล่อแมลงมากินแต่ของเราเนี่ยร้องไห้แมลงเข้ายังไงมันก็ไม่เข้าหรอกค่ะ มันไม่เข้าเนี่ยค่ะกอถือว่ากอข้าวใหญ่มากเลยนะ แล้วก็กอข้าวแตกเยอะมากเนี่ยพี่เขาคุณต้นก็ถ่ายมาได้ดีมากเลยเพราะว่าจะเห็นรัศมีรอบข้างที่เขาก็ติดรวงแล้วเขาก็แตกเป็นพุ่มออกไปนะคะเนี่ย ข้าวเม็ดใหญ่มาก ข้าวสวยมากนะคะแล้วก็ไม่มีโรค ที่สำคัญไม่มีโรคเลย ค่ะถ้าวันนี้ถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามน้ำอ้อยไว้ก่อนนะคะกดติดตามไว้ก่อนเลยแล้วก็ โทรมาที่ 082-564-4999 น้ำอ้อยก็จะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะน้ำอ้อยก็ยินดีรับทุกเสียงทุกสายของเกษตรกรวันนี้เราก็ อยากช่วยให้เกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวเนี่ยค่ะลดขั้นตอนนะคะในการที่จะ ลดต้นทุนลดขั้นตอนในการทำข้าวมันจะได้เหลือเงินเยอะๆค่ะแล้วก็ยาฆ่าแมลงยาสารจับใบอะไรฮอร์โมนอะไรไม่ต้องใช้นะคะ ก็คืออยู่ในตัวของน้ำอ้อยตัวเดียวไปเลยนะคะแล้วก็ทำมาให้มันง่ายแล้วก็จะได้ผลผลิตที่ สูงด้วยนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ คุณต้นนะคะอยู่คลอง5เป็นอย่างสูงถ้าใครสนใจก็อยากไปดูก็ได้นะคะเนี่ยค่ะพี่ต้นอยู่ที่คลอง5นะปทุมธานี ก็พี่ต้นก็น่ารักมากนะคะก็เป็นแสงสว่างให้กับคนในไลน์กลุ่มเยอะมากเลยคือต้องขอบคุณเพราะถ้าไม่มีพี่ๆเขาใช้แล้วผลงานเราไม่เห็นเนี่ยไม่มีคน แชร์รูปลงหรือว่ามาแชร์ให้เราได้เห็นเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับ เกษตรกรท่านอื่นแต่ณวันนี้คือพี่ๆเขามีน้ำใจค่ะมันต้องเสียสละเวลาเนาะ แล้วก็ต้องมันถ่ายรูปเนี่ยดูสิเนี่ยเล็กน้อยก็เป็นหมดเลยแตกกอเยอะมากเพราะว่าที่แล้วมาเขาบอกดินไม่ดีเนี่ยแม่จะเห็นว่าดินล่างๆเนี่ย พี่ก็บอกว่ากุ้งหอยปูปลามาหมดเลยนะคะแล้วก็ดินเนี่ยมันก็จะดีมากเลยระบบนิเวศคืนมาหมดเลย สิ่งที่ดีนะอันนี้ตอนที่เป็นต้นกล้านะตอนที่น้ำมันยังอยู่ตอนนี้พี่เขาน่าจะเอาน้ำออกแล้ว แต่โดยรวมก็คือดินมันเป็นดินดำอ่ะกลายเป็นดินดีอ่ะ แล้วทำให้ข้าวมันแตกกอได้ดีมาก ข้าวแต่ละเมล็ดที่ลงไปถ้าเราคัดสายพันธุ์ข้าวที่ดีแล้วเนี่ยนาข้าวก็ต้องดีน้ำก็ต้องดีนะคะหรือว่าปุ๋ยที่เราใส่อ่ะก็ต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอินทรีย์ 100% หรือว่าเป็นกึ่งเคมีนะคะก็สามารถที่จะนำเอาธาตุอาหารต่างๆนะมากินได้เต็มที่เพราะเราจะมีโพแทสเซียมคอยส่งเขานะคะโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนธาตุอาหารนะคะ วันนี้น้ำอ้อยขอกราบขอบพระคุณพี่ต้นนะแล้วก็ ฝากให้กับเกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะหรือมีปัญหาก็โทรมาถามน้ำอ้อยได้เลย082นะคะ564-4999 น้ำอ้อยจะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากทุกคนนะคะให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแล ผลผลิตทางการเกษตรเรานะคะเพราะเราต้องเข้าแล้งแล้วนะคะในการที่จะอุ้มดูแลระบบรากแล้วก็ต้นแล้วก็สะสมธาตุอาหารให้จนกระทั่งถึงฝั่งนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะมารีวิวอีกทีว่าคุณต้นเนี่ยได้ข้าวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณต้นน่าจะส่งให้เราดูอยู่ก่อนที่จะปลูกก่อนที่จะเก็บข้าวนะคะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเดี๋ยวฝากคุณต้นไว้นะคะว่าคุณต้นก็จะได้มาเป็นแสงสว่าง ให้กับคนทั้งประเทศนะคะวันนี้น้ำอ้อยขอกราบขอบพระคุณคุณต้นแล้วก็กราบขอบพระคุณเกษตรกรทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ ถ้าไม่ได้เมตตาก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับกลุ่มเกษตรกรท่านอื่นด้วยนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ก่อนนะคะ โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้เลย เป็นเบอร์ ID Line นะคะ 082-564-4999 ค่ะ วันนี้น้ำอ้อยกลับลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ